สนับสนุนโดย nutroxsun by Verena แงะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแงะค่ะ วันนี้มีจดหมายจากทางบ้านนะคะ ส่งมาให้ด้วย เป็นการ์ดป้องกัน <laughs> เรามาแกะดูกันก่อนเนาะ เทปนี้เป็นเทปแรกนะคะ แล้วก็ได้การ์ดด้วย ส่งมาจากรายการแงะน่ารัก ถึงทับทิม แงะไป แงะมา แงะมา แงะไป แงะแงะไปเถอะ เออจากทับทิม อ้าว <laughs> คือไม่ใช่อะไรไปเดินห้างแล้วมันน่ารักอยากส่งให้ตัวเองนะคะ เนื่องจากว่ารายการแงะนะคะ ยังไม่มีใครเคยส่งมาเลยเนาะ ก็เลยเขียนให้ตัวเองไป โอเค เรามาแงะดีกว่า <laughs> นี่มาแงะกันเลยดีกว่า เอามือแล้วกัน อืม อืมอ้าย อ้ายน่ารักน่ารัก เป็นเขาบอกว่า anna styling head นะคะ ก็เป็นหัว anna เอาไว้ทำผม Wear and Share Accessory นะคะ ก็จะมี accessory มีกิฟต์ มีหวีมาให้ด้วย ไหนลองดูข้างหลัง จาก Disney Frozen นะคะ เป็น เป็น anna แล้วก็มีเด็กหวีผม ทำผมได้หลายอย่าง ถักเปีย เอาเปียมาเล่นของเราก็ได้เหมือนกันนะ เขาบอกว่ามีทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นของในนี้ มี สิบสี่ ชิ้นจริงหรือเปล่า ให้มาครบเปล่า เดี๋ยวดูก่อนสิ เออ พาง ออกมาเป็น anna มีอะไรกดได้ไหม ไม่มีอะไร อืม อันนี้ anna โดนรัดคออยู่ ต้องตัดคอก่อน ช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่เป็นของเล่นเด็กใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันดูทารุณกรรม แล้วก็มีของเล่นอื่นๆ หมี <laughs> มีหมี anna เอ้ยหวี anna นี่ น่ารักน่ารักเนี่ยค่ะ เอาไว้หวีผม ใช้งานจริงไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อันนี้เป็น ยางค่ะ ยาง อันนี้ยางปึ๊บ เขามียางสีแดงให้สามเส้นนะคะ ได้แล้วค่ะ anna ผมค่อนข้าง ไม่ยาวไปไม่สั้นไปนะคะกำลังแบบทำผมได้นี่นะคะ ให้ดูข้างหลังมีผมงอกอยู่กระจุกนึง แล้วก็มีกิ๊บอื่นๆยังไม่หมด นี่เรามาตัดดูก่อนเนาะ จิตจิตจิต ตัดมาทั้งอันนี้ <laughs> ตัดมาทั้งกล่อง แล้วเขาก็มีริบบิ้นให้อีก ริบบิ้นสองสีนะคะ ของเล่นเซตนี้นะคะ น้องๆทับทิมว่าเล่นได้เลย ไม่ต้องมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะอันตรายอะไรเนาะ ว่ากินก็คงไม่กินเข้าไป อ่ะดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีหวี มีริบบิ้น มีกิ๊บ สามสี่ห้าตัว มีหนังยาง แล้วก็มีกิ๊บอีกอันหนึ่ง มาดูกันดีกว่าว่าเล่นยังไง ทับทิมเล่นให้ดูนะ มาแกะดูผม anna กันก่อน ว่าสภาพผม anna นี่เป็นยังไงนะคะ ผม anna จะเป็น เหมือนผมฝรั่งสีบลอนด์นะคะ ผมเขานิ่มๆนะ มันจะลื่นๆ ของจริงจะลื่นๆ นิ่มๆ กลิ่นเหมือน กลิ่นแบบพลาสติกพลาสติกอะ anna ก็จะมีผมยาวประมาณนี้เลย พอแกะออกมาแล้วนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ อืม น้องๆก็เอาหนังกระติกออกก่อน แล้วก็สางสางผมเขานะคะ นี่งอยข้างหน้าก็มีงอยยาวๆอย่างนี้ สภาพหนังศีรษะก็จะแบบเป็นรูๆ <laughs> anna อายุเท่าไหร่เนี่ย มีหงอกแล้วก็อืมผมจะค่อนข้างบางนะคะ เหมือนปลาเมียจะดาดาดาจะดาจะดำจะดาไม่เหมือนกระสือยังไงไม่รู้มาแต่หัว นะ มีแบบให้ทำผม ไหนขอดูหน่อยสิ เขามีแบบให้ทำผมด้วยเต้น อันนี้ อันนี้เราจะทำทรงนี้นะคะ วันนี้เราทำผมให้ anna เป็นทรงคุณแม่ไปออกงาน อันนี้เขาเรียกว่าตีกระบัง แล้วก็เป็นยียีนะคะ เรามาลองดูว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า นี่ ของเล่นเขาเอาไว้ทำผมมันก็ต้องทำได้ใช่ไหม เรามาดูกัน ก่อนอื่นนะคะ เราจะมายีผมก่อน การที่จะทำผมทรงกระบังเนี่ย ผมต้องฟู น้องๆสามารถใช้หวีแบนๆอย่างนี้นะคะ ในการในการยีผม วิธีการก็คือดึงขึ้นมาสูงๆก็ยียีอย่างนี้อย่างนี้ ผมฝรั่งเขาจะ เส้นบางกว่าคนเอเชีย มันจะไม่ค่อยฟูเหมือนคนเอเชีย คนเอเชียจะทำทรงนี้ง่ายมาก ทำได้ทุกคน แต่ว่าฝรั่งเนี่ยมันจะยากนิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นฝรั่งทำผมทรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะลองทำให้ anna ดู อืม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 อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นอันไหนข้างหน้าข้างหลังวะ อันนี้ข้างหน้า ไอ้เปิดหัวดู อันนี้ข้างหน้า anna นะคะ อย่างนี้ก็จะเริ่มมีผมที่ฟูแล้ว แล้วเราก็จะต้องฉีดสเปรย์นะคะ สเปรย์ยี่ห้ออะไรก็ได้ ห้ามฉีดตรงเปลวไฟ เพราะว่าอันนี้จะติดไฟด้วยนะคะ ก็ไปไกลๆเลย เอออย่างนี้ง่ายกว่า วู้ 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 <laughs> ฉีดหน้า anna ไปด้วยนะคะ อย่างนี้อย่างนี้ อืม โอเค แล้วก็จะได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทรงอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ติดดอกไม้ นี่ตามรูป
ผมนึกว่ากะหล่ำปี
<laughs>
โอ้โห
สวย
ก็
สวย สวยจังเลย เหมือน anna กับทรงผมแบบคุณแม่ไปออกงานนะคะ
โอ้
นี่ทำได้เหมือนกัน ถือว่าเป็นของเล่นที่โอเคมากๆนะคะ ถือว่าผ่าน เย้ เสร็จแล้วมาดูทรงที่สองกันนะคะ วันนี้เราจะทำหลายๆทรงไหนดูสิ โอ้โห นี่กับทรง Maleficent นะคะ แบบนี้มาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่น Maleficent มันมีสองหงอกสองเหนียวอย่างนี้นะคะ เราก็แบ่งผมเป็นสองเหนียว อืมสามารถทำตั้งแต่ผมยีๆอย่างนี้ได้เลยจะทำง่ายนะคะ แล้วเราก็จะผูก สองข้างก่อน อืม นี่ตึ๊ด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 แล้วก็อีกข้างหนึ่ง มัดให้เท่าๆกัน ต้องตั้งใจมากเลยนะเนี่ย มันจะออกมาเป็นอ่า
เข้ากันมากเลย
เท่ากันปะ เท่าไหม เท่ากันนะ เราก็จะทำเป็นเอาหนังยางเนี่ยมามัด น้องๆจะมัดยังไงก็ได้นะ ให้มันแหลมๆอ่ะ อย่างนี้นะคะ ตรงปลายจะเล็กๆนิดนึง เมลิฟิเซนต์ใกล้เข้ามาแล้วความจริง แต่ว่าเมลิฟิเซนต์เนี่ยเขาจะมีที่ทำผมเขาเป็นสีดำ ตอนนี้ครับพิมมี ถุงขยะเอามาใช้ได้เหมือนกัน เราเวลาเราเล่นนะคะ เราต้องใช้จินตนาการนะคะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรแพงๆของในบ้านเรา เฮ้ยอันนี้ใช้ยังทำไมเหม็นๆ อันนี้น่าจะยังไม่ใช้ เดี๋ยวเราก็ตัดมาก่อนนะคะ ตัดไปเลย ไม่ต้องคิดมากทับทิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงอะตัดเป็นทรงอะไรยังไม่รู้เลย ชิง แล้วเราก็มาลองพันดูนะคะ
โอ้
พยายามทำให้เป็นเขา จึ๊ดจึ๊ด อืม นี่ นี่ไง แหลม เงี้ยเปรี้ยวเลย นี่ แหลมเปรี้ยว <laughs> เฮ้ย อันนี้เหมือนนะ ทำเป็นเล่นไป ปิ้ว นี่นะคะ เราได้เขาเมลิฟิเซนต์มาหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดน้องๆไม่ได้ซื้อตุ๊กตามาเล่นนะคะ ก็สามารถยืมหัวเลื่อนมาเล่นได้ นี่ เป็นไง
ใจเหมือนควายเข้าไปทุกที
ฮะ ยังไม่เสร็จ ไม่ใช่ควาย
เจ๊ว่ามันเหมือนควาย
ไม่ใช่ควาย อืม มันไม่แหลมก็ตัดให้มันแหลม อย่าไปคิดมาก จิ้ง <laughs> อ้าว ตรงนี้ยังมีตรงกลางอยู่นะคะ เมลิฟิเซนต์ต้องเป็นอย่างนี้ นี่มีหัวตรงกลาง แล้วก็
คาราบาวแดงมาก
<laughs> ยังไม่เสร็จ
ไปดูคอนเสิร์ต
นี่นะคะ กิฟดำ กิฟดำทุกคนต้องมีที่บ้าน <laughs> น้องๆสามารถใช้คัตเตอร์นะคะ อ่า อุ้ยสวย อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองทำ เดี๋ยวมันบาดมือ อืม โอเค
กรีดลูกตาด้วย
<laughs> เสร็จแล้วค่ะกับ เมลิฟิเซนต์ในเวอร์ชัน anna นะคะ โดยใช้ของเล่นตัวนี้ทำ ที่ทำผม เหมือนไหม
ไหนเราหันไหน
<laughs> อ๋อ มันต้องแบบเป็นงึกงักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นงึกงักได้แป๊บนึง นี่ค่ะ เรามีลวดปักเข้าไปในนี้ เพื่อที่จะดัน อ่า อันนี้ เออเออเหมือนเหมือนเหมือน ใช้ได้ใช่ Maleficent อย่างนี้ เขาต้องเท่ากันด้วยนะ ตัดให้มันแบบ อ่า ดีขึ้น ทับทิมให้คะแนน สิบเต็มสิบ นี่นะคะ เหมือนมาก
มันอยากเห็นข้างหลังมากเลย
ข้างหลังแล้วไม่ต้องไปสนใจนะคะ เวลาเล่นเอาแบบข้างหน้าสวยงามถ่ายเซลฟี่อวดเพื่อนพอ สุดยอดมากๆ ต่อมานะคะทับทิมจะสอนตัดผมค่ะ เนื่องจากว่าเขาให้มาผมยาว เราสามารถตัดเป็นทรงต่างๆได้นะคะ มีแบบตัดผมมาให้ไหมจ้าวันนี้ โอ้ย
จัดไป
นี่คือแบบแบบผมที่ทับทิมต้องทำในวันนี้นะคะ anna เป็นลูกค้า anna เดินมาบอกว่าทับทิมตัดผมให้ anna ทรงนี้สิทับทิมก็ต้องทำให้ได้นะคะ ก่อนอื่นสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วก็ <laughs> เริ่มค่ะเริ่ม ก่อนอื่นต้องตัดหน้าม้าก่อน วิธีการตัดหน้าม้านะคะ ทับทิมจะบอกน้องๆ เราต้องแบ่งผมก่อนนี้นะคะ นี่คือหน้าม้าของ anna ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ อืม ผมเขาค่อนข้างตัดง่ายนะคะ ประดุจดั่งทำมาให้ตัด นี่ ตัดออกมาแล้วนะคะ
เอ้
นี่แล้วก็อันนี้เป็นผมของเขานะคะ
ย
ไฮไลท์อย่างนี้นะคะ
ใช่สวยมากอะ น่ารัก
Let it go Let it go Can't hold it back anymore อย่างนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวผมม้ายังไม่เสร็จ มันต้องแบบเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ มันต้องสั้นกว่านี้นะคะ จริงๆแล้ว อุ้ย อืม อุ้ยเริ่มเหมือนแล้ว เริ่มเหมือนแล้ว เริ่มเหมือนแล้ว เริ่มเหมือน เริ่มเหมือน เฮ้ย น่ารัก ต่อมานะคะ เราจะเก็บผมข้างหน้าไว้ เพราะว่าตรงนี้เขามีงอย งอยข้างหน้านะคะ นี่นะคะ จะเก็บผมข้างหน้า anna ไว้ให้ก่อน หนีบกิ๊บไว้อย่างนี้ เราก็จะตัดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงสั้นนะคะ สำหรับน้องๆที่อยากเล่นนานๆนะคะ ก็ไม่ต้องตัดสั้นให้เขาก็ปล่อยไว้ยาวๆ เพราะถ้าตัดสั้นมันจะต่อผมไม่ได้ โอ้โคตรพัง โอ้ยพังมากอะเหมือน emo girl เลยก็เท่ดี นี่ก็เป็นทรงที่ใกล้จะเสร็จแล้ว มันจะมีตั้งๆอยู่ข้างบนนะคะ ทับทิมเรียกว่าทรงหงอนไก่ ทรงหงอนไก่ก็ต้องตัดข้างบนก็สั้นนิดนึง ใกล้แล้วค่ะ ผมข้างหน้า ชิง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 เหมือน อ่ะค่ะ พอเราเสร็จขั้นตอนการตัดผมแล้วนะคะ เราก็จะมาสู่การ styling ก็คือการจัดทรงนะคะ เดี๋ยวทิมจะสอนน้องๆจัดทรง
เฮ้ยดูดี
อืม ดูแบบ professional ต้องละเอียดละออในการจัดทรงนิดหน่อย อืม เสร็จแล้วค่ะกับทรงเพิงหมาแหงนกับเด็กแว้นนะคะ อันนี้เพิงหมาแหงนอันนี้ทรงเพิงหมาแหงนเด็กแว้นมาแล้ว นี่
เฮ้ย
น่ารักมากเหมือนป่ะ
ดูดีกว่าในรูปอีก
เออดูดีเท่อ่าอันนี้มีโมฮอคให้ด้วยทับทิมตัดไว้เป็นโมฮอคอย่างนี้ไง เนี่ยแต่ทรงนี้ทับทิมไม่แนะนำสำหรับคนที่ผมบางนะคะเพราะมันจะเห็นหนังศีรษะอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยสวยงาม Let it go Let it go Can't hold it back anymore สนับสนุนโดย nutroxsun by Verena โอ้ โอ้ย โอ้ย อะไร ขนมเหรอ เลย nutroxsun ให้เหรอ ไปลองดู เอาหมดเลยแล้วกัน เฮ้ อืม
ไม่โดน อืม
เฮ้ย เอ๊ะว้า
กินเพื่ออะไรรู้ปะเนี่ย
เนอะ
กินแล้วมันช่วยอะไรอ่ะ
กินแล้วผิวสดใสแข็งแรงกันแดดได้สิวฝ้ากระหายกริบ
แล้ว แล้ว <laughs> ไปนั่งตรงแดดทำไมถือเก้าอี้ร่มๆก็มี
เออ ดูดูมันทำ
<laughs> ไม่กลัวร้อนเนาะ เอ้ย ลุกแล้วลุกแล้ว
ดูมัน
เออ
มันทำอะไรวะน่ะ มันทำอะไรวะน่ะ
<laughs> ยืนตากแดด
ไม่ร้อนหรือไง
เอาก็พี่เขากิน nutroxsun เข้าไปแล้วไง อ่าไม่กลัวร้อนเออเออ
อ๋อ
เออเมื่อกี้ <laughs> ร้อนตีน
nutroxsun ผิวขาว ผิวเนียนนุ่มดูอ่อนกว่าวัย ลดฝ้ากระ ผิวกันแดดได้ด้วยคอลลาเจนไตรเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม สารสกัดนำเข้าจากสเปน หนึ่ง กล่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้แล้วที่วัตสัน อีฟแอนด์บอย บูส และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือโทร หนึ่งหกศูนย์เจ็ด nutroxsun by Verena anna ไปชาร์จแบตสิ ยิ้มอะไรวะเนี่ย <laughs> นู่นที่ชาร์จแบตอยู่นู่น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  ไปเออเออใกล้แล้วใกล้แล้ว เอออ้าว <laughs> ไปชาร์จแบตเหรอ <laughs> เออแม่งไม่ได้ชาร์จแบตสักที <laughs> ตึงตึงกด subscribe ตรงนี้ กดกด subscribe ตรงนี้ สวยจัง